กลายเป็นประเด็นเดือดถึงขั้นฟ้องร้องกันเลยทีเดียวสำหรับสาวเปิ้ลไอริณ ศรีแก้วดาราสาวและนักร้องชื่อดัง ภายหลังเธอเข้าแจ้งความอดีตผู้จัดการในข้อหาลักทรัพย์ฉกเงินค่าตัว พร้อมทั้งเผยว่าที่ผ่านมาถือวิสาสะในชีวิตมากเกินไป ส่วนในส่วนของพิธีกรดังนั้นสาวเปิ้ลเผยว่ามีความรู้สึกว่าสิ่งที่ได้รับจากการไปทำงานที่ Workpoint ครั้งนี้ไม่เป็นธรรมอย่างยิ่ง ไม่อยากให้เกิดขึ้นในสังคม ไม่อยากให้คนอื่นที่เขาอาจจะไม่มีภูมิต้านทานต้องมาเจออะไรแบบนี้อีก พร้อมทั้งมีเรื่องสงสัยในการร่วมกันลักทรัพย์ เพราะตอนที่โบล้วงกระเป๋าเปิ้ล ปอเปี๊ยะเขาเหมือนยืนบัง แล้วโบก็ยืนล้วงกระเป๋าอยู่ด้านเขา ถามหน่อยว่าพิธีกรเสร็จงานเลิกงานไปนานมากๆแล้ว และเขาไปยืนตรงคนที่ล้วงเงินทำไม อันนี้ก็เป็นข้อสังเกต ซึ่งถ้าถูกฟ้องกลับมันก็คงเป็นเรื่องที่ฟ้าดินเองก็คงต้องงงนะคะ มันมีด้วยหรอคนที่ตั้งใจออกมาปกป้องชาติ ศาสนาพระมหากษัตริย์ เขาไปรายการนี้เพราะเขาโดนรังแกมา เขาโดนยกเลิกงาน โดนแคนเซิลงานมา สุดท้ายต้องเจออะไรเยอะขนาดนี้ เชื่อว่าฟ้าดินเองคงไม่ปล่อยให้เรื่องแบบนี้เกิดขึ้น จนต่อมาโบคนดีลงานคู่กรณีของสาวเปิ้ลไอริณก็ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook โดยระบุว่า หนึ่ง คนในคลิปที่ถูกอ้างว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวของเปิ้ลไอริณคือโบเองค่ะ แต่โบขอเรียนให้ทราบว่าโบไม่ได้เป็นผู้จัดการส่วนตัวของเปิ้ลไอริณนะคะ โบเป็นฟรีแลนซ์ที่ขายงานให้กับเปิ้ลไอริณ รวมถึงศิลปินและนักแสดงคนอื่นๆ สอง เหตุการณ์ที่ทุกคนเห็นในคลิปเห็นว่าโบหยิบเงินจากซองที่ทางรายการจ่ายให้กับเปิ้ลไอริณนั้นเป็นเรื่องจริง แต่ไม่ใช่เป็นการลักทรัพย์อย่างที่เปิ้ลไอริณเข้าใจ มันคือการเข้าใจผิดหรือมีการสื่อสารที่คลาดเคลื่อนระหว่างโบและเปิ้ลคือจริงๆแล้วโบมีการตกลงค่าตัวกับเปิ้ลไอริณไว้แล้วว่างานออกรายการนี้ budget คุณเปิ้ลก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเปิ้ลก็ตกลงรับงานนี้ใน budget ดังกล่าว ซึ่งคุณเปิ้ลก็ได้โพสต์บน Facebook ส่วนตัวว่าโบแจ้งว่าค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท แต่โบขายงานได้ในราคา หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ดังนั้นเงิน ห้าพัน ตรงนั้นคือเงินที่โบพึงได้โดยชอบธรรม ซึ่งเป็นค่าตอบแทนในการทำงานของโบ เนื่องจากว่าโบไม่ได้เป็นผู้จัดการของเปิ้ล ดังนั้นโบจะไม่ได้ค่าคอมมิชชั่นเป็นเปอร์เซ็นต์ โบต้องบวก budget ในส่วนของโบเพิ่มไปเอง ไม่ได้เป็นการลักทรัพย์อย่างที่คุณเปิ้ลเข้าใจ สาม การที่โบหยิบเงินจากซองค่าจ้าง โบก็ทำอย่างเปิดเผยในสถานที่ที่มีทีมงานมากมาย ไม่ได้แอบหรือพยายามหลบหลบซ่อนๆ โบหยิบเงินจากซองในขณะที่เปิ้ลอยู่ในสถานที่เดียวกันด้วย และโบก็ทราบดีว่าบริเวณดังกล่าวมีกล้องวงจรปิดติดตั้งอยู่ เนื่องจากว่าโบไปสถานที่นี้บ่อยครั้ง แต่ที่โบหยิบเนื่องด้วยเจตนาของโบคือโบหยิบเงินในส่วนที่เป็นค่าตอบแทนโดยชอบธรรมของโบ ไม่ได้เป็นการลักทรัพย์ สี่ ดังที่คุณเปิ้ลไอริณโพสต์ทาง Facebook เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายนที่ผ่านมาข้อที่ ห้า ระบุว่าโบ แจ้งเปิ้ลว่าไม่ต้องโอนเงินให้แล้วนะ เนื่องจากว่าได้รับเงินค่าตอบแทนแล้ว นั่นแสดงให้เห็นว่าเจตนาของโบคือไม่ได้เจตนาฉกฉวย หรืออยากจะได้ทรัพย์สินอันเป็นทรัพย์สินของเปิ้ล แต่โบต้องการเพียงผลตอบแทนอันชอบธรรมที่โบพึงได้จากการทำงานเท่านั้น ไม่ได้มีเจตนาจะลักทรัพย์ดังที่เปิ้ลกล่าวหา ห้า ในส่วนของคดีความที่เปิ้ลฟ้องโบนั้นโบทราบเรื่องแล้ว และยินดีพิสูจน์ความจริงในกระบวนการยุติธรรม ยินดีให้ความร่วมมือกับทางเจ้าหน้าที่ทุกท่าน เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของโบ หก เหตุการณ์ดังกล่าวส่งผลเสียต่อหลายฝ่ายเป็นอย่างมาก โบต้องขอกราบขอโทษทาง Workpoint Entertainment จำกัดด้วยหัวใจ ที่เป็นต้นเหตุให้บริษัทได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ และโบกราบขอโทษคุณปอเปี๊ยะกาลเวลาเสาเรือน พิธีกรรายการคุยทะลุดราม่าที่ถูกโยงกับเรื่องดังกล่าว ซึ่งความเป็นจริงแล้วทั้งบริษัท Workpoint และคุณปอเปี๊ยะไม่ได้มีส่วนรู้เห็นหรือเกี่ยวข้องใดๆกับเรื่องดังกล่าวเลย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นความคลาดเคลื่อน และความเข้าใจผิดในการสื่อสารระหว่างเปิ้ลกับโบสองคนเท่านั้น เจ็ด โบอยากขอโทษเปิ้ลที่อาจจะสื่อสารกับเปิ้ลคลาดเคลื่อน เป็นเหตุให้เปิ้ลเข้าใจผิด และเกิดเหตุบานปลายดังกล่าว แต่โบอยากเรียนเปิ้ลว่าการที่โบหยิบเงินออกจากซองค่าจ้างนั้นเป็นข้อตกลงระหว่างเราสองคน ว่าเราตกลงค่าตัวเปิ้ลในรายการนี้ก็คือ หนึ่งหมื่น บาท ส่วนต่างตรงนั้นคือผลตอบแทนที่โบพึงได้ โบไม่ได้มีเจตนาจะลักทรัพย์ และโบอยากขอร้องวิงวอนเปิ้ล อย่าดึงคนบริสุทธิ์ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องมาโยงกับเรื่องนี้ โดยอาศัยประเด็นทางการเมืองเลย และล่าสุดเปิ้ลไอริณศรีแก้วก็ได้โพสต์ข้อความสุดเดือดสวนกลับทางด้านของคนดีลงานอย่างสาวโบทันที โดยระบุข้อความเอาไว้ว่าคดีน่าจะพลิกจริงๆค่ะ ความเมตตาเราเมื่อเช้าอุตส่าห์คุยกับทนายว่าไม่ต้องการถึงให้เขาติดคุกนะ แต่ตอนนี้เปลี่ยนใจแล้ว บุคคลนี้มีพฤติกรรมแอบล้วงกระเป๋าของผู้อื่นขณะฝากไว้ล้วงหยิบโดยไม่ได้รับอนุญาต หยิบแล้วฉีกซองออกควักเงินไปโดยการแอบกระทำที่หลังพิธีกร โดยไม่บอก ถ้าไม่เรียกลักทรัพย์ เรียกขโมยก็ได้ค่ะ ขอขอบคุณรายการที่ส่งคลิปมานะคะ จั่วหัวข้อคลิปตอกหน้าเปิ้ลไอริณ ไม่ตอกหรอกค่ะ เรียกคลิป ช่วย save หน้าเปิ้ลไอริณถึงจะถูก พอนางเห็นบัญชียื่นซองมารีบแทรกมาคว้าจ้า บอกเด็ก เอามาเดี๋ยวโอนเอง มันปกติไหม ต้องสตองแค่ไหนคิดดูนะคะ จบรายการที่นางตั้งใจพาลากมาโดนตบเสร็จ มาเห็นหน้าซองปุ๊บ เอาจริง น้ำตานี่ตกในนะ แต่ด้วยสปิริต ต้องจำเดิน มีดเสียบเต็มหลังเลือดโชก เข้ากองฝูงนักข่าว ที่มีคนเซตเพื่อมาฆ่าเรา ขณะล้วงกระเป๋าขโมยเงินเราอยู่ใกล้ๆ ดาบเต็มหลังเลย ตายแล้วตายอีก วันนี้นางยังไม่หยุดเป็นผู้ร้ายปากแข็ง เขียนข่าวส่งเพื่อนนักข่าว ก็นะ พวกเขาถือว่ามีปากกาในมือ ตอนนี้รู้เลย ใครคือมิตรแท้ ใครมิตรจอมปลอม เราเชื่อว่าฟ้ามีตา และเชื่อว่าฟ้า จะมอบความเป็นธรรมนี้ให้เราเร็วๆนี้ด้วย ตำรวจดูคลิปยังพูดหน้ากล้องเลยว่าคดีนี้ผิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจึงขอดำเนินคดีนี้ถึงที่สุดค่ะ ประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามสามสี่ ผู้ใดเอาทรัพย์ของผู้อื่น หรือผู้อื่นเป็นเจ้าของรวมอยู่ด้วยไปโดยทุจริต ผู้นั้นกระทำความผิดฐานลักทรัพย์ ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน สาม ปี และปรับไม่เกิน หกหมื่น บาท เจอกันในศาล กรรมที่เป็นผลจากการกระทำค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ